รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนาน ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว จบแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีแค่ลินคนเดียว งอพี่นับ1 2 3เดี๋ยวมีแถบฟ้า ทูบชอบทำให้ตลกอ่ะ นับเป็นเจ๊กหนอซาได้ไหม ทูบได้ไหมทูบ <laughs> เจ๊กหนอซาเป็นอะไรวะ เจ๊กมันแปลกๆเนาะ หนอ ซา นั่นไง3ดอกเลย สบายใจแล้ว